ฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้จะมาทำเค้กแบบง่ายๆนะครับ ทุนแรกก็คือจานนะครับ จานเอาไว้ใส่เค้ก 2ผลไม้อะไรก็ได้ แต่ผมแนะนำเป็นส้ม 3ท็อปปิ้ง ไม่จำเป็นต้องเป็นคุกกี้ก็ได้ 4ขนมยูโรคัสตาร์ดเค้ก ก็มันชื่อว่าเค้กเนี่ย อ่ะ ขั้นแรกเลยเดี๋ยวผมแกะยูโรไปนะ ใส่แล้ว โอเค เสร็จแล้วก็วางยูโรไว้บนจาน แล้วก็วางท็อปปิ้ง ภาพมันอาจจะไม่ชัดนะ เอาก็ยังไม่ใส่อีก ขั้นที่3แกะส้ม ใช้มือแกะหรือใช้มีดแกะก็ได้นะ แต่ใช้มีดแกะมันจะเสี่ยงไง เสี่ยงโดนมีดบาดนี่แหละ ถ้าที่ผมเคยโดนเนี่ย ผมเคยโดนมีดบาดแค่ครั้งเดียวนะ แต่ผมใช้วิธีมือนี่แหละง่ายสุดละ แป๊บนึง ผมขอแป๊บนึงนะครับ ไปละ ทีนี้ วางส้ม ผลไม้ แบบนี้นะครับ นี่ผมตั้งใจเปิดหน้าแบบจริงๆจังๆเลยนะครับ เป็นคลิปมีสาระคลิปแรกนะครับ สอนทำเค้กสำหรับคนจนๆที่ไม่มีอะไรทำ ไม่มีอะไรขายอ่ะ ก็ทำตามผมได้นะครับ เป็นคลิปสำหรับคนจนเลยนะครับเนี่ย ทำทุนได้เลย ขออีกสักหน่อยเถอะ ผมขออีกสักหน่อยแล้วกัน เป็นท็อปปิ้ง เค้กมันจะได้อร่อย เข้าใจตรงกันนะ อีกอันนึงวางไว้ตรงนี้แล้วกัน ทีนี้เค้กก็เสร็จแล้วนะครับ เค้กน่ากินมาก บ๊ายบาย สวัสดีครับ